อี พี สามสิบเก้า มรดกจากอเลมานี มาเตอู อเลมานีกลายเป็นอดีตผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะยุโรปช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ปิดฉากลงไปเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเชื่อว่ามีแฟนๆอาซูกราน่าไม่น้อยครับที่นึกเสียดายฝีไม้ลายมือของเขาอยู่ ในการขึ้นบริหารสโมสรบาร์เซโลนาสมัยที่สองของโจนลาปอร์ตา การแต่งตั้งมาเตอู อเลมานีเข้ามารับงานในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬานั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดของลาปอร์ตาในฐานะประธานสโมสรเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าอาเลมานีมีส่วนอย่างมากในการเข้ามาคลี่คลายปัญหาทางด้านการเงินให้กับสโมสรที่ตกอยู่ในขั้นวิกฤตหลังรับไม้ต่อมาจากโจเซฟมาเรียบาโตเมล ยุคของลาปอร์ต้านั้นบาร์เซโลนาเต็มไปด้วยความยากลำบากในการซื้อตัวผู้เล่นนะครับ เนื่องจากถูกกฎเพดานค่าเหนื่อยของลาลีก้าบีบบังคับเอาไว้ เพราะสโมสรนั้นมีค่าเหนื่อยนักเตะรวมกันสูงถึง เจ็ดร้อยแปด ล้านยูโร ซึ่งไม่ balance กับรายรับที่เข้ามาเลยครับ เนื่องจากว่าภาคธุรกิจนั้นเพิ่งจะฟื้นตัวจากภาวะโควิด สิบเก้า ได้ไม่นาน งานของอเลมานี่หลักๆคือการแก้ปัญหาครับ ทั้งปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาระยะกลางและปัญหาระยะยาว อเลมานี่เริ่มต้นด้วยการเข้ามาจัดการกับกลุ่มนักเตะที่ไม่ก่อประโยชน์ แต่รายรับดันสูง แถมผูกพันด้วยสัญญาระยะยาว ซึ่งวิธีการจัดการก็มีทั้งขายขาด ปล่อยยืมยกเลิกสัญญา แม้กระทั่งต่อสัญญาใหม่เพื่อปรับเงื่อนไขให้สโมสรนั้นได้ประโยชน์มากขึ้น นอกจากลดเพดานค่าเหนื่อยไม่ให้ละเมิดกฎของลาลีก้าแล้วนะครับ อเลมานี่ก็ยังทำหน้าที่เจรจาซื้อตัวผู้เล่นเข้าทีมควบคู่ไปด้วย นักเตะที่เข้ามาต้องเป็นนักเตะฝีเท้าดี ตรงตามสเปคที่เทรนเนอร์อย่างชาบีร้องขอราคาไม่แพง หรือถ้าแพงก็ต้องมีระยะเวลาในการผ่อนจ่าย ปรับกลยุทธ์ในการจ่ายค่าเหนื่อย เช่น การจ่ายแบบขั้นบันได หรือยอมจ่ายนานขึ้นภายใต้สัญญาระยะยาว เพื่อซอยค่าใช้จ่ายให้เป็นก้อนที่เล็กลง อเลมานี่ต้องใช้ทักษะโน้มน้าวให้นักเตะชั้นดีนะครับ ยอมรับค่าเหนื่อยที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้นับเป็นภารกิจที่ยากเอามากๆ ถึงแม้จะมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งของบาร์เซโลนาเป็นแต้มต่ออยู่ในมือก็ตาม ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง อเลมานี่ใช้เงินในคลังของบาร์เซโลนาไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านยูโร ดึงนักเตะอย่างอันเดรส คริสเตนเซนเข้ามาฟรีๆ ฟรองเกซิเย่เข้ามาฟรี ราฟินญาในราคา ห้าสิบแปด ล้านยูโร โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ในราคา สี่สิบห้า ล้านยูโร ชูสกุงเด้ในราคา ห้าสิบ ล้านยูโร เอ็กตอร์เบลิงเข้ามาแบบฟรี ปาโบตอเร่เข้ามาในราคา ห้า ล้านยูโร และมาร์กอส อลอนโซเข้ามาแบบฟรีๆซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะครับ ถือว่าเป็นขาเข้าที่น่าพอใจมาก ก่อนที่ทีมจะประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลาลีก้าได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปี อย่างไรก็ดีครับ อเลมานี่ได้ปฏิเสธที่จะรับเครดิตนี้ โดยบอกว่าเขาไม่ใช่คนที่ดีที่สุดที่จะเข้ามาสร้าง Dream Team แต่เป็นเพียงคนที่เข้ามาทำความสะอาดล็อกเกอร์รูมแห่งนี้ครับ มาในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายสุดท้ายของอเลมานี่ ภายใต้การจัดการของเขานั้นช่วยให้บาร์เซโลนาปล่อยนักเตะออกไปได้ถึง สิบสาม ราย ทั้งรูปแบบการขายขาดและยืมตัว ไล่ตั้งแต่เคราร์ดปีเก้ ตรินเกา ยอร์ดี้ อัลบา อองตวนกริสมัน ซามูเอล อุมตีตี้ นิโกกอนซาเลส เซอร์จินโยเดส ฟรองเกซีเย่ เกรมองลองเล่ อันซูฟาติ เอริกกาเซีย อุสมันเดมเบเล่ และอับเดเอซาซูรีครับ ทั้ง สิบสาม รายนี้ครับช่วยให้บาร์เซโลนาลดเพดานค่าเหนื่อยลงมาอีก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านยูโร และเมื่อรวมกับฤดูกาลที่แล้ว เวลานี้เพดานค่าเหนื่อยของบาร์เซโลนาขยับลดลงครับจาก เจ็ดร้อยแปด ล้านมาเหลือเพียงแค่ สี่ร้อยสี่ ล้านยูโร หรือลดลง สามร้อยสี่ ล้านยูโร ภายในระยะเวลาเพียง สอง ปีเท่านั้นครับ ด้วยตัวเลขนี้ครับแม้ว่าบาร์ซ่าจะยังไม่ปลอดภัยต่อการละเมิดกฎเพดานค่าเหนื่อยของลาลีก้าแต่ก็ต้องชื่นชมอเลมานี่ว่าทำได้อย่างน่าประทับใจ ทั้งนี้ยังไม่รวมขาเข้าที่ได้นักเตะชั้นยอดเข้ามาเสริมทีมอย่างอินคายกุนโดกัน อินยิโกมาตีเนส ชาวกันเซโล ชาวเฟลิกซึ่งทั้งหมดน่ะได้มาแบบฟรีๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่า สอง รายหลังจะเป็นการยืมตัว แต่ก็เสียค่าเหนื่อยไม่มาก อย่างกรณีของเฟลิกซ์เนี่ยสโมสรจ่ายค่าเหนื่อยด้วยตัวเลขจริงเพียงแค่ปีละ สี่แสน ยูโรเท่านั้น หรือโอริโอโรเมลที่เป็นนักเตะคนเดียวที่ทีมควักจ่าย ก็จ่ายเพียงแค่ สามจุดสี่ ล้านยูโรเท่านั้น หากแต่ผลงานนั้นถือว่าคุ้มค่าเกินราคาครับ อเลมานี่โบกมืออำลาบาร์เซโลนานะครับ พร้อมๆกับทิ้งมรดกอันงดงามทางด้านการเงินและการสร้างทีมที่แข็งแกร่งเอาไว้ให้กับสโมสร อย่างไรก็ดีครับ หากเปรียบเป็นการวิ่ง มันก็คือการวิ่งมาราธอนนะครับ ไม่ใช่ระยะสั้นอย่างที่หลายคนเข้าใจ สิ่งที่อเลมานี่ทำไว้เป็นเพียงแค่การออกสตาร์ทที่ดีของบาร์เซโลนาเท่านั้นครับ วันนี้สโมสรยังคงต้องเผชิญหน้ากับภาวะฝืดเคืองต่อไป รายได้ปัจจุบันยังคงต่ำกว่ารายได้ก่อนหน้าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ การย้ายไปเล่นที่โอลิมปิกเดมอนจูอิกนั้นทำให้สโมสรมีรายได้ลดลงราวแมตช์ละ หนึ่งแสน ยูโรครับ เนื่องจากจำนวนบล็อก วี ไอ พี น้อยกว่าความจุแฟนบอลทั้งสนามก็น้อยกว่า และในอนาคตข้างหน้าหากต้องการเก็บเฟลิกกับชาวกันเซโลเอาไว้ด้วยสัญญาถาวรก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีก แล้วไหนยังจะมีการมาของบิตอโรเก้กองหน้าทีมชาติบราซิลอีกราย รวมไปถึงรายได้ส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดลาลีก้าที่จะลดน้อยลงจากการขายหุ้นให้ Sixth Street จำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยนะครับว่าไม่ใช่งานง่ายๆ ซึ่งนับจากนี้ก็จะเป็นที่จับตามองกันว่าเมื่อภาระอันหนักอึ้งตกมาอยู่ในมือของเดโก้ เดโก้จะสามารถต่อยอดมรดกของอเลมานี่นำบาซ่าทะยานขึ้นไปอยู่ในจุดที่เคยยืนทั้งในแง่ของความสำเร็จและในแง่ของการเงินได้หรือไม่